เอาละครับวันนี้เราจะมาพูดถึง ข้อดีข้อเสียหลังจากใช้งานมาสี่ปีนะครับผม กับเจ้า Forza สามร้อย นะครับผม เริ่มจากข้อดีก่อนเลยแล้วกันนะครับผม ข้อดีของเจ้า Forza สามร้อย นะครับที่ชอบมากที่สุดเลยก็คือ ใต้เบาะใหญ่มากครับผม ใส่ของเวลาแฟนใช้ไปซื้อของ ใส่ได้เยอะเลยครับผม นี่ก็จะรกๆหน่อยนะครับ ใส่ของได้เยอะมากพอสมควรเลยครับผม และอีกเรื่องหนึ่งที่ชอบก็คือ เรื่องของชิวหน้าครับผม ชิวหน้าตัวนี้ผมก็ได้ไปเปลี่ยนมาแล้วนะครับผมเนื่องจาก อันเก่ามันไม่สวย <laughs> เดี๋ยวเราจะมาลองเปิดชิวให้ดูกันนะครับผม ชิวหน้าขึ้นลงไฟฟ้านะครับผมชอบมาก เวลาที่ขับรถไปไกลๆ ไปเที่ยวไกลๆอะไรอย่างนี้ เราก็สามารถเอาชิวขึ้นได้ เอาลงได้อย่างนี้ครับผม โดยกดปุ่มนี้ครับ และอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบมากเลยก็คือมีที่ชาร์จแบตครับผม ส่วนตัวผมแล้วคันเก่าผมใช้ Honda Click หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ นะครับผมไม่มีที่ชาร์จ ส่วนตัวนี้ก็มีที่ชาร์จให้ตรงนี้นะครับผม นี่เลย เป็นที่ชาร์จที่เสียบบุหรี่นะครับ ส่วนรวมๆโดยรวมแล้วก็ชอบครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดเรื่องข้อเสียกันนะครับ ข้อเสียที่ผมไม่ชอบเลยก็คือเรื่องความร้อนนะครับผม แล้วก็เรื่อง ของ น็อตท่อนะครับผม นี่ครับ น็อตท่อ ซื้อมา เดือนแรกหลุดหายไปแล้วครับผม ถ้าใครได้หลุดหายไปนี่แสดงว่าคุณได้ของแท้แล้วครับผมจาก Honda เรื่องความร้อนก็มาพูดถึงเรื่องความร้อนใต้เบาะกันนะครับผม ความร้อนใต้เบาะผมก็ ตัดปัญหาโดยการซื้อพรมมาใส่นะครับผม นี่พรม ช่วยได้ระดับหนึ่งเลยนะครับผมพรม ถ้าไม่ใส่นี่ตรงนี้จะร้อนมากนะครับผม ร้อนมากไม่กล้าเอา อะไรที่เป็นแบตเตอรี่วางเลยกลัวระเบิดนะครับ ร้อนจริงๆ Forza ใครที่คิดจะซื้อก็ แก้ไขนิดหน่อยใช้งานได้ยาวๆ ส่วนตัวผมใช้งานมา สี่ปีแล้วไม่เคยเจอปัญหาความร้อนน้ำดันนะครับ แล้วก็เรื่อง คอสั่นคันนี้ก็ไม่เจอนะครับผมหน้าส่าย เดี๋ยววันหลังผมจะมาถ่ายคลิปให้ดู แบบการปล่อยมือขับแล้วแบบหน้าส่ายไหมอะไรอย่างนี้ที่เขาเจอกันบ่อยๆนะครับ โดยรวมแล้วก็ดีครับผม ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวผมแพนกล้องให้ดูรอบๆแล้วกัน ว่าคันนี้มีอะไรบ้าง ที่ผมทำไป ที่ผมทำไปนี่ก็มีชิวนะครับผม ผมแก้ปัญหาเพราะว่ามันไม่สวยครับ มันเก่า มันหมองครับ ใครเจอปัญหาหมองเหมือนผมบ้าง คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ เรื่องจานหน้าผมก็ขยายเป็นสามร้อยมิลนะครับผม ปั๊มเดิมขาจับ แต่งนะครับผม มันก็หนึบขึ้นนะครับผม ระดับหนึ่ง หนึบขึ้นกว่าปั๊มเดิมนะ ส่วนตัวผมว่า ส่วนยางผมก็ไปเปลี่ยนมาแล้วนะครับผม ยาง ส่วนยางนี้ผมไปเปลี่ยนเป็น ไอ แซด เอส นะครับผม เพิ่งเปลี่ยนมาเลยนะครับ ส่วนปัญหาที่เขาเจอกันอีกอย่างหนึ่ง ความร้อนนี่แหละครับผม ความร้อนน้ำดัน น้ำมันดันจากตัววาล์วนี้นะครับผม ตัวฝาวาล์วตรงนี้มันนะครับผม ก็ไม่แน่ใจเพราะผมไม่เคยเจอคันนี้ครับ ส่วนเรื่องความร้อนนั้นผมคิดว่าคันนี้ไม่เคยเจอจริงๆครับ ตามนั้นแหละครับคุณผู้ชม เดี๋ยวยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ผิดพลาดยังไงคอมเมนต์บอกได้นะครับผม จะนำไปปรับปรุง ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ